สวัสดีครับ พบกับผม Yellow Hat Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะปามากินกะเพราถาดนะครับ ซึ่งวันนี้เรากินกู้กับแซลมอนนะครับ ปะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม ซึ่ง ที่ผมจะขาดมาได้เลยนะครับผม คือแม็กกี้ครับ ผมเป็นคนที่เวลากินข้าวนี่ต้องมีแม็กกี้ คือที่สุดนะครับเอาแล้วก็กะเพราถาดนี่ทำเองนะครับ เดี๋ยว ว่างๆผมจะทำคลิปวิธีทำให้นะครับ วันนี้เร่งรีบไปหน่อย รสชาติใช้ได้ครับ บ่เผ็ดล้ำไป ผมเป็นคนที่ บ่ปอมักเผ็ดแต่ใดเนอะ ซึ่งหมูหมูสับที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น หมูสับที่ผมได้เป็นบริษัทที่ผมทำงานนะครับ เป็น วี พี เอฟ นะครับ กาเสื้อที่ผมใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้ม แซลมอนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวขอจิ้มมันเพียวๆกัน เดี๋ยวเราค่อยมาลองกินกับกะเพราดูว่ามันจะลำกว่า เนื้อดีครับ หวาน เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวผมจะมากินกับกะเพรานะครับผม ลำ กินจะได้กับเปิงครับแซลมอน ซาซิมิก็เหมาะ กินกับซีฟู้ดก็ลำ กินกับกะเพรานี่ก็ ก็ลำไปแหมอย่างนะครับ กินกับกะเพรานี่นะ ก็ ฝากติดตามเพจผมตัวนะครับ อายุน้อยร้อยโล มันก็จะมี เกี่ยวกับทำอาหารออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีไปแอวร้าน อาหาร แบบหมูกระทะหมูจุ่ม ชาบู ทั่วไปนะครับ แล้วเราก็จะมาลอง เอามาลงให้ดูว่าร้านไหนมันโอเคเอามาแนะนำ แหมกำนะครับ รสชาติกำลังดีนะ บ่เผ็ดล้ำไปนะ แต่ผมเปิงใจนะ แซลมอนเนี่ย กินกับไอ้หยังกะลำแต๊ๆนะครับ แซลมอนนี่นะ หวานเหมาะขนาดครับ ผมนี่อู้ได้กู้ภาษา เออ ภาค อู้ได้กู้ภาค อู้ได้กู้ภาคครับ อีสานเหนือใต้ได้หมด อู้มา ใค่หื้อผมอู้แบบไหน สำหรับวิธีทำกะเพรานี่ หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีนะครับ ว่ามันทำบ่ยาก มันเป็นกับข้าวแบบสแตนดาร์ด กะเพรานี่ ไปร้านอาหารตามสั่ง กะเพรา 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 มากินคนเดียวนี่ หยอบสะใจดี เหมาะ สำหรับ <coughs> ท่านใดที่ชอบนะครับ ผมฝากกดติดตามเพจผมตวยเนอะ แล้วก็ใน YouTube ผมตวยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตวยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินต่อนะครับผม สวัสดีครับ